ๆ สวัสดีค่ะ คุณครูบัว วันนี้นะคะ คุณครูบัวก็มีนิทานมาเล่าให้เด็กฟังด้วยค่ะ อยากฟังกันหรือยังคะ
อยากแล้ว
อยากฟังแล้ว ถ้าอยากฟังแล้ว ไปฟังกันเลยค่ะ นิทานเรื่องไม่ลองนะ ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีสัตว์มากมายเลย อยู่ด้วยกันหลายตัว เจ้าหมูน้อย ชื่อว่าเจ้าชมพู เจ้าสุนัขฝาแฝดชื่อเจ้าดุ๊กและเจ้าดิ๊ก เจ้ากระต่ายขนปุกปุย ชื่อเจ้าขาวฟู และนกน้อยกระพือปีกไปมา ชื่อว่าเจ้าจ้อยนั่นเอง สัตว์ทุกตัวกำลังเล่นกันอยู่สนามเด็กเล่นทันใดนั้นเอง เจ้าดุ๊กกับเจ้าดิ๊กมองไปเห็นที่โต๊ะมีแก้วน้ำวางอยู่ สีเข้มกลิ่นของมันมีกลิ่นแปลกๆ เจ้าดุ๊กกับเจ้าดิ๊กพูดว่า เอ๊ะ นั่นแก้วน้ำอะไรนะกลิ่นแปลกจังเลย เจ้าขนฟูก็พูดขึ้นว่า พร้อมกับทำไมคะทำตาโต ชูหางกระต่ายไปมา และพูดว่า ถ้ากลิ่นแปลกๆ แม่เคยบอกไว้ว่า อย่าไปลองนะ มันอาจจะเป็นอันตรายกับเราก็ได้ เจ้านกบินผึบผับผึบผับเจ้าจ้อยนั่นเอง พูดว่านั่นนะสิ แม่เราก็เคยบอกไว้ ว่าถ้ามีกลิ่นแปลกๆ เราไม่ควรลองรีบไปบอกผู้ใหญ่ เอาอย่างนี้ดีไหมงั้นเราไปบอกคุณครูกันดีกว่า ทุกตัวก็รีบวิ่ง ถอยห่างออกจากโต๊ะ พร้อมกับรีบวิ่งหน้าตาตื่นตูมไปบอกคุณครูในหมู่บ้านเรารีบไปกันดีกว่า ทุกคนเห็นพร้อมต้องกันว่าเราจะรีบไปบอกคุณครู ทุกคนก็รีบวิ่งออกจากโต๊ะตัวนั้น พร้อมกับไปที่ห้องเรียนไปบอกกับคุณครูในหมู่บ้าน คุณครูครับ คุณครูครับ เมื่อกี้ที่สนามเราเจอกับแก้วน้ำแปลกๆ มีกลิ่นแปลกๆ สีของมันก็แปลกด้วยนะครับ มันเป็นยังไงเหรอคุณครูถาม กลิ่นของมันน่าสงสัยมากเลยครับ แต่พวกเราไม่ได้ลองนะครับรีบวิ่งมาบอกคุณครูก่อนเลย เจ้าดุกกับเจ้าดิ๊กพูดขึ้น คุณครูบอกว่าเก่งจังเลย เมื่อเจอสิ่งของแปลกๆก็รีบมาบอกคุณครูด้วย เด็กๆทุกคนก็ยิ้มหน้าบานดีใจที่ไม่ได้ลองอะไรแปลกๆ แล้วก็รีบวิ่งมาบอกคุณครู นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เมื่อเราเจอกับสิ่งแปลกปลอมที่เราไม่คุ้นเคย หรือเมื่อเราเห็น เราต้องไม่ลองของสิ่งนั้น ในนิทาน ใครเป็นคนเจอแก้วน้ำกลิ่นแปลกๆคะ
หนู
ใครคะ เจ้าอะไรคะ
เจ้าดุ๊กกับเจ้าดิ๊ก
เจ้าดุ๊กกับเจ้าดิ๊กนั่นเอง แล้วรีบทำอะไรเลยเมื่อเจอสิ่งของแปลกๆ รีบไปไหนคะ
รีบวิ่งไปบอกคุณครู
เออรีบวิ่งไปบอกคุณครู เก่งจังเลยค่ะ เด็กๆของเราก็เหมือนกันนะคะ เมื่อเจอสิ่งของแปลกๆ ต้องรีบวิ่งไปบอกผู้ใหญ่หรือคุณครูหรือคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ใกล้ๆนะคะ ไม่ลองของสิ่งนั้น ไม่หยิบของสิ่งนั้นเข้าปากหรือไม่สูดดมนั่นเองค่ะ นิทานก็ฝากไว้แล้วนะคะ ฉะนั้นเด็กๆได้ความรู้กันแล้วอย่าลืมนะคะนำกลับไปใช้กันด้วย เข้าใจไหมคะ วันนี้คุณครูบัวต้องลาเด็กๆไปแล้ว พรุ่งนี้เดี๋ยวมาดูกันว่ามีนิทานอะไรมาเล่าให้เด็กๆฟัง วันนี้ต้องลาไปแล้วค่ะ เด็กๆ ขอบคุณค่ะคุณครูค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณครูบัว
นิทานเรื่องไม่ลองนะ ขอบคุณจ้า
ในหมู่บ้านแสนสุข มีเพื่อนสัตว์อยู่ด้วยกันหลายตัว มีหมูน้อย ชื่อชมพู่ สุนัขน้อย ชื่อดุกดิก กระต่ายน้อย ชื่อขาวฟู และนกน้อย ชื่อจ้อย วันหนึ่ง เพื่อนๆเล่นอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ พวกเขาแก้วน้ำสีเข้มวางอยู่บนโต๊ะไม้ ดุกดิกพูดว่า น้ำอะไรนะกลิ่นแปลกจังเลย ขาวฟูส่ายหัว แล้วพูดว่า แม่บอกว่า น้ำแปลกๆไม่ควรดื่มนะ นกจ้อยบินมาแล้วพูดว่า ของแบบนี้อาจทำให้ไม่สบายได้ หมูน้อยชมพู ยิ้มและพูดว่า งั้นพวกเราพูดว่า ไม่ลองนะ ขอบคุณจ้าดีกว่า เพื่อนๆพยักหน้าและเดินออกห่างจากแก้วน้ำนั้น และไปบอกคุณครูในหมู่บ้าน คุณครูชมว่า เด็กๆ เก่งมากที่รู้จักปฏิเสธสิ่งไม่ดี เพื่อนสัตว์ยิ้มอย่างมีความสุข และพูดพร้อมกันว่า ไม่เอาของอันตราย เรารักตัวเอง
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า รู้จักปฏิเสธสิ่งที่ไม่ปลอดภัย และเชื่อฟังคำสั่งสอนของผู้ใหญ่ ถ้าเด็กๆเจอของแปลกอย่าลอง ให้พูดว่า ไม่ลองนะ ขอบคุณจ้า แล้วเราจะปลอดภัย อย่าลืมรักตัวเองนะ